Plus plus เติมพลังบวก มีแต่ได้ กับได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางภายใน เพื่อค้นหาเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิต วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ กับ เจ็ดวัน เจ็ดกุญแจไขความสุข วันที่สี่นี้เราจะมาไขกุญแจแห่งการเดินทาง เพื่อค้นหาเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิต บางครั้งเราอาจรู้สึกหลงทาง สับสน หรือไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเราเองนั้นต้องการอะไร แต่ลึกๆแล้ว รู้ไหมคะว่าคำตอบนั้น ซ่อนอยู่ในตัวของคุณเสมอ วันนี้เราจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อปลดล็อกศักยภาพภายใน และค้นพบเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเลยให้หาที่นั่งหรือที่นอนสบายๆ ให้แน่ใจนะคะว่าคุณได้ปิดอุปกรณ์สื่อสารต่างๆที่อาจจะรบกวน คุณได้ในขณะนี้ ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง หลับตาลงเบาๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ทุกครั้งที่หายใจเข้า คุณได้นำอากาศบริสุทธิ์ และความสงบเยือกเย็น เข้าสู่ภายในจิต ภายในใจของคุณ และทุกครั้งที่หายใจออก คุณได้ปลดปล่อยภาระหน้าที่ ความเครียด และความกังวลต่างๆ ให้หลุดลอยออกไป ทุกครั้งที่หายใจเข้า คุณจะรู้สึก สงบ และผ่อนคลาย มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่หายใจออก น้ำหนักและภาระที่คุณแบกไว้ ความวิตกกังวลต่างๆ ก็ค่อยๆจาง หายไปมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ คุณกำลังผ่อนคลายอย่างที่สุด จากนี้ ให้จินตนาการว่า คุณกำลังเดินอยู่ในป่าใหญ่ ที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ให้ร่มเงา อากาศเย็นสบายสดชื่น คุณได้ยินเสียงนกร้อง มีแสงแดดรำไร ส่องสว่างลงมา กระทบพื้นดิน คุณแหงนหน้ามองตามลำแสงนั้นไป แสงแดดระยิบระยับ ลอดส่องผ่านใบไม้เป็นประกาย คุณได้ยินเสียงนกร้อง เสียงลมพัด และเสียงใบไม้ไหวปลิว ในทุกๆย่างก้าวที่คุณเดิน คุณรู้สึกถึงความสงบ และความผ่อนคลาย มากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆย่างก้าวที่คุณเดิน คุณรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียว กับธรรมชาติ มากขึ้นเรื่อยๆ คุณเดินลึกเข้าไปในป่า จนพบกับกระท่อมหลังเล็กหลังหนึ่ง กระท่อมหลังนี้ตั้งอยู่กลางทุ่งหญ้าสีเขียวขจี คุณรู้สึกอบอุ่นใจ และปลอดภัย เมื่อเปิดประตูเข้าไปในกระท่อม กระท่อมแห่งนี้ ดูอบอุ่น และเป็นกันเอง เหมือนเป็นสถานที่ที่คุณคุ้นเคย คุณมองไปรอบๆ แล้วพบกับกล่องไม้ใบหนึ่ง วางอยู่บนโต๊ะ คุณหยิบกล่องนั้นขึ้นมา แล้วเปิดมันออก คุณพบว่า มีกุญแจสีทองเหลืองอร่าม อยู่ภายใน มันคือกุญแจแห่งการเดินทาง กุญแจที่จะไขประตูสู่ใจกลาง ของตัวคุณเอง คุณหยิบกุญแจแห่งการเดินทางเอาไว้ในมือ และเดินออกจากกระท่อม ตรงหน้าคุณมีประตูบานใหญ่บานหนึ่ง คุณใช้กุญแจดอกนี้ ไขประตู ประตูบานใหญ่เปิดออก คุณพร้อมแล้ว ที่จะก้าวเข้าไปในโลกแห่งความฝัน ของคุณเอง ในโลกแห่งนี้ คุณเห็นภาพตัวเองในอนาคต คุณกำลังทำสิ่งที่คุณรัก คุณดูมีความสุข รอยยิ้มอยู่บนใบหน้า และแววตาของคุณ แสดงถึงความสุข และการประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ คุณเห็นภาพตัวเองกำลังทำอาชีพที่ตัวเองฝันใฝ่ กำลังใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และมีอิสระ อย่างที่คุณอยากให้เป็น ในโลกแห่งนี้ คุณเห็นภาพตัวเองในอนาคต คุณกำลังทำสิ่งที่คุณรัก คุณดูมีความสุข และประสบความสำเร็จ คุณเห็นภาพตัวเองกำลังทำอาชีพในฝัน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีอิสระ และใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย อย่างที่คุณต้องการ เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต คุณมีเป้าหมายในชีวิต และคุณกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จนั้น คุณมีความสุขและความพึงพอใจในชีวิตที่คุณใฝ่ฝัน จดจำความรู้สึกนี้ไว้ จดจำความรู้สึกที่คุณประสบความสำเร็จและได้ใช้ชีวิต ตามที่คุณปรารถนา ตอนนี้ ค่อยๆลืมตาขึ้น ช้าๆ นำความรู้สึกและภาพที่คุณเห็นในโลกแห่งจินตนาการ กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง จำไว้เสมอว่า คุณมีศักยภาพในตัวเอง ที่จะทำทุกเป้าหมายในชีวิตของคุณ ได้ตามที่คุณปรารถนา และเป้าหมายในชีวิตของคุณ คือสิ่งที่คุณสร้างขึ้น ด้วยตัวคุณเอง วันนี้ลองเขียนเป้าหมายในชีวิตของคุณ ลงไปในสมุด วางแผนและลงมือทำ เพื่อให้ไปสู่เป้าหมายนั้น ฝึกสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ และมีสมาธิจดจ่อกับเป้าหมายที่คุณต้องการ สุดท้ายนี้ ขอให้คุณโชคดีในการเดินทาง เพื่อค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิต แล้วพบกันในวันถัดไป กับภารกิจ เจ็ดวัน เจ็ดกุญแจ ไขความสุข สำหรับวันนี้ โชคดีและสวัสดีค่ะ